ครับสวัสดีครับนี่เจช่างแมวครับวันนี้ก็อยู่ที่บ้านสวนนะครับ อยู่ที่บ้านลำพานตำบลผาตั้งอำเภอสนมจังหวัดหนองคายครับวันนี้ช่างแมวก็ มาดัดแปลงใช้เครื่องน้ำอุ่นเก่านะครับ ที่ถอดมาจากกทมนะครับ เป็นของ Electrolux นะครับ โอเค นี่นะฮะ สามพันไอ้สามจุดห้า เค วี Electrolux วงจรเป็นธรรมดานะครับ อันนี้ E W H สาม เจ็ดสามห้านะครับ จะใช้กับแผง ดี ซี นะครับหกแผงนะครับ โซลาร์เซลล์ ตัวนี้ก็มีดัดแปลงนะครับต้องเอานี่ออก เอาเบรกเกอร์กันดูดออกนะครับ มันมีปัญหาเรื่อง spark นะครับ แต่ก็ยังไม่หายนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน อ๋อเดี๋ยวต้องปิดนี่ก่อน โอเคเดี๋ยวจะมาปิดตัว เบรกเกอร์ปั๊มให้ดูก่อนนะครับปัญหาดูปัญหาก่อน ตัวนี้จะมี capa อยู่ฟิลเตอร์อยู่ตัวนี้นะฮะ โอเคเปิดแยก วัดไฟให้ดูก่อน เป็นระบบ ดี ซี นะครับ หกแผงแผงสามร้อย สี่สิบวัตต์นะครับ แล้วตัวนี้ก็วัดตั้งไอ้นี้ไอ้นี้ต่อเป็นบวกกับลบนะครับ กลับด้านกันนะครับ ปกติซ้ายจะเป็นบวกนะอันนี้ขวาเป็นบวกนะครับ ต้องต่อกลับครับตอนนี้อยู่ที่ สองร้อย สามสิบสองโวลต์นะครับ ดี ซี นะครับ ดี ซี โวลต์มาจากนี้ เบรกเกอร์สิบแอมป์ใส่ไปอยู่ ก็ได้ตาม คงจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูก่อน ว่ากินกระแสเท่าไหร่แล้วโวลต์เหลือเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวตัดมันจะไม่ทำงานก็ ให้อุ่นได้ร้อนได้ก็โอเคแล้วนะครับ เปิดนี่นะฮะ โอเคเปิดเบรกเกอร์กัน อ่ะตัวนี้จะทำงาน ไฟ ต้องปิดตัวหลีไว้ก่อน อ่ะตอนนี้กระแสขึ้นตอนนี้นะครับ ทางยี่สิบแอมป์นะกระแสขึ้นศูนย์ ศูนย์จุดสองห้า นะครับเลี้ยงในวงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยไฟหลอดเขียวนี่ติด อ่ะเปิดนะครับ อ่ะตัวนี้ยังไม่ได้เปิดตัว ตัว volume ปรับความร้อนนะครับตอนนี้อยู่ ศูนย์จุดสองห้า อ่ะเปิดนะครับ แก๊กหนึ่งนะครับ ขึ้นมาที่ ห้าจุด แปดหนึ่ง แอมป์นะครับ เดี๋ยวไปดูโวลต์ครับ โวลต์ก็จะตกนะครับมันจะ control ไม่ได้ เพราะเราใช้ระบบแผง เดี๋ยววัดด้านบนกันนะฮะ โวลต์ก็จะตกลงมาที่แปดสิบสี่โวลต์นะครับแต่ฮีเตอร์ก็ยังทำงานนะครับ ดี ซี ไฟฐานะติดนะครับ แล้วปัญหาปิดน้ำ ปิดน้ำดับนะครับ บางทีก็ดับนะครับ ปิดน้ำนะครับ เปิดใหม่นะครับ ตั้งไว้อุณหภูมิเดียวเลยนะครับ ว่ายังไงมันก็ได้ค่าเดียวอยู่แล้วฮะ ตีไปไม่เกินหกแอมป์เจ็ดแอมป์แล้ว ตามแผงที่ทำได้นะเพราะว่าสเปค ฮีเตอร์มันเกินอยู่แล้วนะครับ น้ำอุ่นก็อุ่นนะครับอุ่นอุ่นพอดีนะครับอุ่นพอดี ไม่ต้องตัดนะครับไม่ต้องตัด อุ่นพอดีน้ำแรง ปิดน้ำนะครับ เนี่ยจะมีบางจังหวะนะครับเนี่ย ปิดแล้วไม่ปิดนะครับปัญหา แล้วปัญหาใหญ่คือนี้เดี๋ยวลองเปลี่ยนให้ดูนะ อ่านะฮะเห็นไหมฮะไฟ spark นะครับตรงเบรกเกอร์นะครับ อืม โอเคตัวนี้คงจะดัดแปลงใส่รีเลย์ control ปิดแรงไฟนะครับ ว่ากันอีกทีแต่ตอนนี้ อ่าแก้ปัญหาตัวนี้ก่อน ตัวปิดเปิดอ่าตัว สะพานไฟ ช่างแมวต้องเพิ่มตัว capa filter ไฟนะครับ ตัวนี้ สี่ร้อยยี่สิบ ไมโครนะหกร้อยเอ้ยหกร้อยไมโครนะครับสี่ร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ จะต่อบวกลบตรงหัวเบรกเกอร์เนี่ยครับ เวลาปิดแล้วไม่ให้ไฟมัน spark นะครับ หรือเปิดตรงนี้ก็ได้มีตรงนี้ใช่ไหมจะมี capa หนึ่งตัวนะทดสอบให้ดู ปิดนี่กัน จะต่อตรงนี้นะครับ จะไว้นี่ หาค่อยหาอะไรยึดนะครับ เคเบิลไทยึดหรืออะไรยึดนะครับ ตัวนี้ช่างแมวต่อเป็นสี สีฟ้านี่เป็นลบอยู่นะครับสีน้ำตาล เป็นบวกนะครับอันนี้บวกกับลบกลับกันอยู่นะเนี่ย ตัวนี้ช่างแมวใช้นี่ น้ำตาลตาลเทาเป็นบวกนะครับ ฟ้านี่เป็นลบ ฟ้าดำเป็นลบนะครับก็จะต่อเข้าตรงนี้หัวเบรกเกอร์ขอต่อแป๊บนึงนะครับ มาค่อยดูกันว่ามันเป็นยังไง ก็ขันให้แน่นนะครับตรงนี้ มีบวกนี่ลบนะครับจะสลับแดง แดงลบนี่เป็นบวก จะสลับสายนิดนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับ ฟ้าจะครึมซะก่อน ตอนนี้บ่ายสามแล้วมั้ง โอเค เปิดไฟเขียวโชว์นะครับ แดดไม่มีด้วยว่ะ เดี๋ยว ปัญหาคือแสงแดดด้วยครับ อ้าวแดดหบอีก ลองปิดก็ได้ แดดหายแดดหาย เดี๋ยวนะกลับเดี๋ยวย้ายสายนะครับ มาใส่ล่างดูนะครับ โอเคตอนนี้ย้ายมาใส่ข้างล่างนะครับ บวกลบนะครับ เปิดเบรกเกอร์ ปิด อ๋อมันมีไฟจากคาปาอยู่ ปิดตัวนี้ก็แล้วกัน แดดน้อย อ๋อลืมไปเปิดนี้ โอเค เปิดน้ำนะครับ ปิดนะครับ ไฟดับนะครับ เปิดน้ำ เร่งอุณหภูมินะครับ ปรับ ปิดเบรกเกอร์ครับ โอ้ก็ยัง spark อยู่นะครับ ตัวนี้ใส่ตรงท้ายนี่แหละครับ ยัง spark อยู่เดี๋ยวเปิดตัวนี้ช่วยเดี๋ยวลองดู โอเค ต้องใส่หัวท้ายมาเดี๋ยว แดดหายอีก ปัญหาคือแสงแดดนะครับโวลต์ไม่พอ ลองใหม่อ๋อแดดก็ไม่ค่อยมีนะ เปิดน้ำ ไฟ on on เปิด อันนี้ไฟต่ำนะครับไฟไม่พอไฟชุดนี้ดับไปด้วย ลองปิด ต้องรอไฟมากกว่านี้ก่อน แสงไม่มีรอแสงแป๊บหนึ่ง ไม่ใช่อะไรแล้วก็คือเวลาปิดก็ปิดเปิดเบรกเกอร์ก็คือพยายามจะไม่ให้เบรกเกอร์พังนั่นเองครับไม่ใช่อะไร อ๋อแดดมีแล้ว เปิดน้ำ โอเค ตัวไมโครสวิตช์ต่อนะครับ เปิด อ๋อ นี่ กระแสไฟน้อยนะครับ ไม่เป็นไร น้อยก็ไม่เป็นไร น้อยก็น้อยตามน้อยแล้วกัน สีว่ากี่โวลต์เนี่ยตอนนี้ ริบหรี่แล้ว เหลือหกสิบสองโวลต์นะครับ แต่ฮีเตอร์ก็ทำงานนะครับ มาดูกันทำงานกี่แอมป์ ทำแค่ไม่เกินสี่แอมป์นะครับ สามจุดเก้าห้า นะครับ ไฟจะไม่โชว์นะครับ โอเค เดี๋ยวจะไม่ลองปิดนะครับ โอเค ไม่ spark แล้ว เดี๋ยวลองปิดตัวนี้นะครับ นี่เปิด capa ตัวนี้อยู่ ปา ปิดตัวนี้ ไฟทำงาน เร่งอุณหภูมิ ปิด อ๋อยัง spark อยู่ จะเป็นบางจังหวะนะเดี๋ยว อ๋อใช่ใช่ เมื่อกี้ช่างแมวปิด capa ตัวนี้นะครับเมื่อกี้ spark นะครับถ้าเปิดตัวนี้ โอเค capa ต้องใส่ capa สองฝั่ง ปิดนะครับ ปิดตัวเร่งอุณหภูมิด้วย เปิดนะครับ ปิดอุณหภูมินะครับ ปิดน้ำ หลอดนี้ดับนะครับโชว์ว่าฮีทก็ทำงาน เปิดน้ำนะครับ แสงหายอีก โอเคสรุปต้องใส่สองตัว ใส่ตรงตูดเบเกอร์ตัวหนึ่งแล้วก็หัวเบเกอร์ตัวหนึ่งนะครับ ถึงจะไม่ spark เพราะว่าตัวปั๊มของทำไมเราใส่ตรงนี้เหมือนกัน ตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตรงปั๊มตัวหนึ่งนะครับ โอเค ใส่ตรงโหลดอันหนึ่งแล้วก็ใส่ตรงหัว หัวเบเกอร์ตัวหนึ่ง โอเคเดี๋ยวที่มาขอทำอีกตัวหนึ่งก่อนนะครับ โอเค ใส่นี่นะครับอีกตัวหนึ่งใส่หัวเบเกอร์นี่นะครับ ใส่ต้องใส่สองตัวนะครับใส่กลางออกตัวหนึ่งนะครับ จะใส่ร้อยไมโครก็ได้นะครับร้อยไมโครสี่ร้อยโวลต์ก็ได้ ช่างแมวมีค่าไอ้ที่ถอดมาจากบอร์ดแอร์เก่านะครับ มีค่านี้ก็เอาถอดค่านี้มา โอเค เปิดนะครับ แดดมาแล้ว ปิด เปิดไฟเขียวขึ้นนะครับ ปิดเร่ง เปิดน้ำนะครับ มันวาน้ำไฟเขียวขึ้นนะครับ เปิด อันนี้ไฟน้อยนะครับหลอดจะไม่ติดแต่ฮีเตอร์ทำงานนะครับ เดี๋ยวลองปิดนะครับโอเค ปิดแล้วนะครับ เปิดครับ เอาเห็นชัดก็ ปิดตัวนี้นะครับ เครื่องกันเปิดใหม่นะครับ ไฟเขียว ขึ้นไฟอ่อนขึ้นนะครับยังไม่ได้เปิดฮีเตอร์นะครับ ถ้าเปิดมันจะดับนะเพราะไฟมันน้อย โอเคอ่ะรีบรีโอเค ปิดนะครับ โอเคไม่มี spark แล้วนะครับ อืม โอเคอย่างนี้เราก็ใช้น้ำ ใช้อ่านี่ได้ปกติแล้วเดี๋ยวดูกระแสตัวนี้ เนี่ย ของลำบากอีกเอา ตัวนี้สามแอมป์กว่านะครับให้รู้ว่าทำงาน สามจุด ห้า ไม่เกินสี่แอมป์นะครับ งานเต็มที่ก็ไม่เกินหกแอมป์ แอมป์เจ็ดแอมป์แล้วแต่แดดนะครับ โอเคก็คือขอให้ ทำไมใช้เวลาไอตอนปิดเปิดเอานะครับ ก็คือตอนนี้ก็เร่งไว้ตายตัวก็เท่านี้แหละ แล้วก็ปิดเปิดน้ำแล้วก็เปิดเบรกเกอร์เอานะครับก็คือประมาณนี้ใช้นะครับ ก็คือเปิดเบรกเกอร์นะครับ ไฟเขียวนี่ทำงานนี้ก็เร่งไว้ระดับนี้แหละ เพราะว่าเราจะหลีมันหลีไม่ได้นะครับ เพราะว่าแผงไม่ถึง นี่นะครับ เดี๋ยวถ้าเปิดอย่างนี้เดี๋ยว ว่าแดดมันน้อยเดี๋ยวปิดกัน ให้โชว์ว่าอันนี้อ่อนนะครับ ทำงาน เปิดนี่ไฟจะดับจริงๆถ้ามันอยู่ประมาณแปดสิบห้าโวลต์ก็จะติดนะครับหรือร้อยโวลต์ ตอนนี้เหลือน้อยแต่สำคัญคือเบรกเกอร์เรานะครับถ้าไม่ใส่พังนะครับ อ่าเห็นไหมครับปิดเปิด อ่าใส่คาปาหัวท้ายนะให้มันชะลอ ค่าคาปาไปนะครับ ก็จะลดการ spark ของ เครื่องทำน้ำอุ่นนะ โอเคใช้ได้ครับ ก็ปิดนะครับก็ปิดเปิดปิดเปิดเบรกเกอร์เอานะครับ เพราะยังไงความร้อนก็ไม่เกินอยู่แล้ว อันนี้เก็บรัดอีกทีนะครับ เดี๋ยวไปดูแผงกันครับ เราค่อยประกอบกันแผงก็นี่นะแผงโพลีนะครับ สามร้อยยี่สิบวัตต์ถึงสามร้อยสี่สิบวัตต์หกแผงนะครับ ไฟไม่เกินสองร้อยสี่สิบโวลต์นะโวลต์ลอย ทำงานก็แล้วแต่แสงแดดนะครับ มีฟ้ามัน เมฆบังนะครับเมฆบัง โอเค โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ อย่างน้อยช่างแมวหน้าหนาวก็ถ้าอยู่สวนก็ ถ้ามีแดดก็สามารถอาบน้ำอุ่นได้นะครับ ก็หวังว่า จะมีประโยชน์ครับยังไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์ ก็เป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับรับชมงาน ก็ดัดแปลงบางทีก็อาจจะดัดแปลงใส่ตรง รีเลย์ก็ได้นะครับ เพื่อเป็น on สั่งปิดเปิดก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่นี่มีแค่นี้ก็เอาเอาเท่านี้ครับ เวลาใช้ก็เปิดเบรกเกอร์เอานะครับ แต่ไงขอเวลาเปิดเบรกเกอร์แล้วไม่ดังฟุบฟุบ มีไฟ ดี ซี spark ข้ามกันมา ก็หน้าสัมผัสก็จะไม่พังนะครับ สู้ๆกันต่อไปครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับช่วงนี้โควิดระบาดก็ระมัดระวังตัวนะครับ ใครป่วยก็หาหมอทานยานะครับรักษา ใครไม่ป่วยก็ระมัดระวังตัวใส่ผ้าปิดจมูกเจลแอลกอฮอล์ ก็เลี่ยงพยายามจะเดินทาง ถ้าถามยังไงอยู่บ้านดีที่สุดแล้วครับ แต่อย่างว่าถ้าอยู่บ้านก็ไม่มีตังค์นะครับ ก็ต้องดิ้นรนทำงานกันต่อไปครับ สู้ๆครับ